โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับ Ad Dream เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น อี พี ของครับนะครับเหรียญครับ เมื่อวานพุ่งนะ เมื่อวานพุ่ง พุ่งดีมากเลย ครับบิน <coughs> บินแล้วก็กลับลงมาแนวรับ เอ๊ะ แต่ทำไมปิดแท่ง ปิดแท่งต่ำกว่าตรงนี้ <coughs> น่าจะลงสองแล้วเนาะ เดี๋ยวมีการแก้โครงสร้างนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต่อก่อน ก่อนหน้านี้มองเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เนาะ เป็น non นะครับ มองเป็น non ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ บี ซี แบบนี้นะครับ truncate zigzag สองจบ สองมาจบตรงนี้แล้วนะครับ ดีกรีก็ต้องเปลี่ยนเนาะ องศาก็ต้องเปลี่ยน ดีกรีกับองศาความหมายเดียวกัน ก็น่าจะเป็นการขึ้นเวฟสามแล้วนะครับ ทะลุ ทะลุ trend line เนาะ ทะลุ channeling แล้วกลับลงมา ก็มองเป็นการทำ sub wave ย่อยนะครับ หนึ่ง คลื่นชุดที่หนึ่งของ wave สาม มองเป็น wave สามแล้วนะครับ เป็น เป็นชุด เป็น wave สาม Family แล้วนะครับ ตรงนี้จบตรงนี้ หนึ่งสองหนึ่งสอง จบตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ทำ wave หนึ่งเนาะ ของคลื่นชุดที่สาม เพราะว่า wave สามต้องขยายนะครับ wave สามต้องไม่สั้นที่สุดเนาะ ถ้า wave หนึ่งวิ่งเท่านี้นะครับ wave สามก็ต้องยาวกว่า ขั้นตอนต่อไป ตอนนี้พักตัวเท่าไหร่แล้วนะครับ พักตัว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าเนาะ อาจจะเป็น wave สอง มอง wave สอง นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ถ้าย่อ ถ้ามีย่อลงมาอีก ถ้าย่อลงมาอีกนะครับ อาจจะถึง หกสิบเจ็ด บาทเนาะ อาจจะถึงโซน หกสิบเจ็ด บาท แต่ไม่ควรหลุด หกสิบสี่ แล้วนะครับ ถ้าหลุด หกสิบสี่ เนี่ยคือไม่สวย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น X wave ทันที น่าจะต้องขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น A B แล้วก็ C แล้วก็จะเป็น X wave แล้วก็จะทำ A B C แบบนี้นะครับ ไม่สวยแล้ว ถ้า ถ้า ถ้าหลุด หกสิบสี่ เนาะ ไม่ควรหลุดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็มอง bias เป็นขาขึ้นเนาะ อ่ะสองถ้าจบก็จะจบตรงเจ็ดสิบบาทนะครับถ้าไม่จบก็ลงมาหกสิบเจ็ดบาทเนาะ โอเค เหรียญครับ สวยอยู่ สวยมาก น่าจะมีย่อนั่นแหละน่าจะลงอีกนิดนึง ถ้าทำ sub wave ย่อยนะครับ wave สามก็ต้องยาวขึ้นนะ หนึ่งสอง น่าจะถึงหนึ่งร้อยนะ อ่ะโซนหนึ่งร้อยเดี๋ยวค่อยมา label ใหม่ละกันเอาแค่นี้ก่อน มองย่อแล้วขึ้นต่อเนาะ ทำได้ดีแล้วเมื่อวานขออีกขออีกก๊อกหนึ่งขออีกชุดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่งร้อยเนาะ wave สามโซนสามจะยกแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็น sub wave ย่อยแบบนี้นะครับ สามจากมองว่าเป็นเก้าสิบสี่บาทจะยกเป็นหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ wave หนึ่งจะต้อง สูงกว่าหนึ่งร้อยเนาะอาจจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับโอเค ยุคทองของครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Bitkub นะไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ แต่ถ้า ฝ่าย พี อาร์ ของ เหรียญครับมาเจอคลิปนี้นะครับถ้าอยากมีส่วนได้ส่วนเสียอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับนะครับพี่ เหรียญครับ จบขาลงมันจบไปแล้วนะ ขาลงใหญ่นะครับตรงสี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยเนาะ ใน หลัก สิบปีนี้ไม่ควรจะได้เห็นสี่สิบเอ็ดบาทแล้วนะครับน่าจะต้องไปวิ่งสเกลเลขสามหลักแล้วนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนาะ ไม่ควรจะมาวิ่งเลขสองหลักนะครับ อืม ชดช่วงชัชวาลนะครับเหรียญนี้ <laughs> ถ้าไม่หลุดหกสิบสามบาทนะ แต่ถ้าหลุดหกสิบสามบาทก็มองว่าสองจบสองลงมาจบมาจบสองแค่นั้นแหละแล้วก็ขึ้นยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่น่าหลุดน่าจะขึ้นเลยเนาะ อ่ะโอเคมอง ให้กำลังใจตัวเองไว้นะครับสำหรับใครที่ไปรับมาโซนหกสิบสี่เนาะอืม แต่ถ้าใครตกรถก็ หกสิบเจ็ดน่าจะเข้าได้นะครับ น่าจะเล่นได้ จุดขายขาดทุนก็หกสิบสี่บาท อืม ง่ายๆ เนาะ ถ้ายังไม่มาแตะหกสิบสี่ก็ถือยาวไปนะครับ ถือยาวขึ้นไปเลย เดือนนี้จะขึ้นยาว ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้า อาจจะเป็นแค่เวฟหนึ่งนะ เวฟหนึ่งใหญ่นะครับ เวฟหนึ่งของเวฟสามชุดนี้ขององศานี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ มันขึ้นไกลมากเลย ขึ้นยาวนะครับ และโลอยู่ตรงนี้เนี่ย สี่สิบเอ็ด บาท เราอยู่ใกล้โลด้วยนะ เราอยู่ใกล้โลสำคัญนะครับ หลักสิบปีอ่ะ ไม่ควรที่จะเห็นเลข เลขสองหลักแล้วนะครับ จุดต่ำสุดน่าจะเป็นเนี่ยแหละ เราอยู่โซนจุดต่ำสุดของทศวรรษนะครับ ถือไป แต่ day trade ก็ปิดโซนหนึ่งร้อย day trade week trade ปิดโซนหนึ่งร้อย ร้อยสามเก้า เนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีย่ออีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไม่อัพ อ่า เหรียญครับ เดี๋ยวจะเอาไว้อัพอาทิตย์หน้าเนาะ เดี๋ยวอัปเดตให้อาทิตย์หน้าวันพุธอาทิตย์หน้า เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ เอาเป็นรายสัปดาห์แล้วกันนะ เพราะว่ามันตรงนี้ไม่มีอะไรให้วิเคราะห์แล้วนะครับ เพราะมองมองจบไปแล้ว อ่ะโอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ